what are you doing? <laughs> You have hey. William, reading hey. <laughs> the book, yeah? Hey. Are you understand? Hey. huh? Are you understand? Sure. <laughs> what is the that's one? Tracker. tracker. Yeah, you're gonna go and buy tracker with daddy today? <laughs> <laughs> Can't believe it. Uh. <laughs> okay. Pass it over here, man. Compare. <laughs> <laughs> turn it to the back. Put it on this page here. Can Dad have a look at these figures? Yeah. Thanks, We just want to have a look at the specs. like my dad. กาีฟทุยัง่าเดี๋ยวเอาลาซาลาซาฮังคลี耶ฮังคลี for breakfast on this uh, farm i s okay เลียมกับพ่อเขาก็ไปดูแทรกเตอร์กันนะคะเขาอยากได้แทรกเตอร์คันใหม่ค่ะส่วนเราก็อยู่บ้านทำความสะอาดบ้านไปก่อนค่ะวันนี้เดี๋ยวตอนบ่ายเขาจะกลับมาฝึกมาก,กันต่อนะคะส่วนลาซาก็ เล่นโซนไปค่ะวันนี้เล่นสเตอริโอไปค่ะชอบฟังเพลงค่ะเปิดปิดเปิด,ป,ดปิดอยู่นั่นแหละค่ะทั้งวัน คือเขาเปลี่ยนแนปปี้ให้ไม่ทันใช่ไหมเนี่ยหรือพาเขาอีกแล้วอ,ะอ,อ,ะอ่ะเฮ้ยลาซาฮะเพิ่มงานให้มัมมัมีม่อีกแล้วใช่ไหม n a u อ h t y boy ตายตายตาย,ตายลูกนั่งหลับแม่มัวแต่ตากผ้า โอ้ยลูกไอ้นะสงสาร็กขำดีหรือจะอะไรดีคอหักเลยสงสัยง่วงจัดมื่อเช้านี้ตื่นแต่เช้าเลย,ยตายแล้วตายแล้วยังไม่ได้กินนมเลยเตืนเต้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 นเตนนั่งรอแม่ตักผ้าอยู่บนเตียหลับเลยค่ะลาสตา ขับกวดน้องอล่วงแล้วอาจิบขึ้นมาใหม่เลวเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปฝึกม้ากันนะคะ กมบังคนกำลังส่ตรงนู้นค่ะเวลาว่างๆเราก็เอาหญ้ามาให้เขาค่ะเพราะว่าเขาจะได้ทำความคุ้นเคยกับเรานะคะเขาก็จะดมกลิ่นเราอะค่ะ เค,อเค,เค่อยๆระวังระวังละวังนี่ เธอฟุ่มเธอกำลังเตะ me come on Gordy let's go Gordy go Gordy ต้องระวังนะคะเวลาฝึกเพราะว่าเวลาเขาเตะนี่เตะสูงมากเตะข้ามหัวเดี๋ยดเดี่ยวดูเราเลยนะคะ

ลงมาลูกลงมาเลยวลงมาเสร็จแ,แล้วลงมาอ้อหนอรีบลงมาก็ใ <co ff s> ้เฮลดดิเอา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 ความสนไม่เคยปราณีใครน้องเจี๋ยงนะซีรับแล้วเซ็ มมัจับได้แล้วนะคจับแซมเมลวุ๊กเกลว์แซมเมลมีเยอะแบบนัาคลิกมีโอเคอย่เตะเขานะเขากล่าห้ามเตะนะห้ามเตะห้ามเตะโอ้ยโอ้ยอย่าเตะเขานะเกลี เราเป็นเพื่อนกันเดี๋ยวเขาจะขี่ e โนมสโนวมิโอ้ยลซดฟิกเจอร์มายแซ s ฟิกเจอร์มายนะเฮ้ยบนนี้นี้ side ดูดิโอ้ยฟิกเจอร์ได้เดี๋ยวว่าหลัจะถักเปียให้เโอเค บเขาจับเบาๆเขาจับเบาๆเขาไม่จับแรงสิเขาจับเบาๆโอเคนะหอมหอมอย่าหอมอย่าหอม Just sit down sir Just sit down there No เดี๋ยว Visual ได้แล้้แล้วดูน้คนบางคนเมื่อกี้พ่อเขาบอกว่าจะแปลงขนม้านี่นำเสนอเลยบอกอยากทำวิ่งเบี้ยวแปลงมา ไปเละอยากแปลอยากทำอยากช่วยน้องเสนอหน้าดูมม่นอรีบอยท e ูม e เยเย You have to wait in for daddy, okay? That's for William, move, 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 move a little bit. Let daddy do it first. Come on, guys. Yeah, stay with daddy. Now we have a brush. <laughs> There's a brush. You better smell it.

Just be daddy, please. Yeah, we put this on. Yeah. On there? Just be careful with William, please. Uh. Oh. <sighs> William, just be daddy, please. Close to daddy. Can you hold him, please? Huh? Can you hold him? บาสวัสดีครับบายสวัสดีครับสวัสดีครับดีดีก่อนลยสวัสดีครับ เฮ้ยสุดจอดลูกใครไม่รู้ชิคกี้น้อดี